ลุ่มน้ำยมครอบคลุมพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดสุโขทัย เต็มพื้นที่ทั้งสองจังหวัดเป็นลุ่มน้ำที่ประสบปัญหาอุทกภัยซ้ำซาก โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัย ตั้งแต่อำเภอเมืองสวรรคโลกจนไปถึงอำเภอเมืองสุโขทัย ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญที่มักเสี่ยงต่อภาวะน้ำล้นตลิ่งอยู่เป็นประจำจากแนวทางการบริหารจัดการน้ำในอดีตมีข้อจำกัด ในปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยได้มีการปรับปรุงกำแพงป้องกันน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองให้มีความแข็งแรงและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้น ในส่วนพื้นที่ตอนบนได้มีการพัฒนาระบบเก็บกักน้ำและระบายน้ำจากแม่น้ำยมในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลดปริมาณมวลน้ำหลากก่อนที่จะไหลเข้าสู่เมืองสุโขทัยธานีอาทิเช่น การปรับปรุงเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำแม่เมาะ การผันน้ำออกสู่แม่น้ำน่าน ด้านเหนือประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ ได้มีการปรับปรุงคลองยมน่านในช่วงที่ตื้นเขินและคันดินตลิ่งต่ำ ซึ่งเป็นข้อจำกัดในการผันน้ำเข้าสู่แม่น้ำน่านในปีที่ผ่านมา ในส่วนของด้านท้ายประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ ตั้งแต่อำเภอสวรรคโลกจนถึงอำเภอเมือง มีการปรับปรุงคลองธรรมชาติให้สามารถรับน้ำแม่ยมได้มากขึ้น อาทิเช่น คลองตาเป้า คลองตาโฮ และคลองตาแฟง นอกจากนี้ในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยเอง ยังมีแก้มลิงทุ่งทะเลหลวง หนึ่งในโครงการตามแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เป็นแก้มลิงรูปหัวใจ ความจุ สามสิบสองจุดสี่ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คอยช่วยรองรับน้ำหลาก ชะลอน้ำ และกักเก็บไว้ในช่วงปลายฤดูฝน สำหรับเป็นแหล่งน้ำต้นทุน หล่อเลี้ยงการเกษตร และอุปโภคบริโภคของชาวเมืองสุโขทัยตลอดช่วงฤดูแล้ง ไปจนกว่าจะเข้าฤดูฝนในปีถัดไป การบริหารจัดการน้ำและระบบระบายน้ำดังกล่าว ปัจจุบันสามารถรองรับปริมาณน้ำหลากที่จะไหลเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยธานี โดยไม่เกิดผลกระทบได้ปริมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อย่างไรก็ตาม ในอนาคตกรมชลประทานมีแผนพัฒนาระบบระบายน้ำให้สามารถรองรับปริมาณน้ำหลากที่จะเข้าจังหวัดสุโขทัยได้มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที